ครับสวัสดีครับนักเรียนนะครับวันนี้คุณครูจะนำเสนอเนื้อหาเกี่ยวข้องกับเรื่องของพหุนามนะครับเรื่องของพหุนามนะครับภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า polynomial นะครับ polynomial นะครับนะ พหุนามหมายถึงอะไรนะครับพหุนามในความเข้าใจของนักเรียนหมายถึงอะไร พหุนามหมายถึงอะไรครับพหุนามหมายถึง นิพจน์นะครับพหุนามหมายถึงนิพจน์ ที่ เขียนอยู่ในรูปของ เอกนาม หรือเขียนอยู่ในรูปของการบวก หรือเขียนอยู่ในรูปของการบวกนะครับ ของเอกนาม ตั้งแต่2เอกนามขึ้นไป โอเคไหมครับนะเป็นนิพจน์ที่เขียนอยู่ในรูปของเอกนามหรือเขียนอยู่ในรูปของการบวกของเอกนามตั้งแต่2เอกนามขึ้นไปนะครับ ยกตัวอย่างนะครับยกตัวอย่างในเรื่องของการเขียนพหุนามนะครับตัวอย่างในเรื่องของการเขียนพหุนามดังนี้นะครับอย่างเช่นนะครับ15นะครับ อันนี้ ที่เรียนเขียนโดยทั่วไปตรงนี้เป็นเอกนาม โอเคครับ แล้วถ้าถามว่าถ้ามันจะเป็นพหุนามได้นะครับมันก็จะเป็นเลยครับ เขียนตั้งแต่2เอกนามขึ้นไป นะครับเพราะมีอะไรต่อ นักเรียนจะสามารถเขียนได้ต่อคือและ พหุนามคืออะไรครับ ถ้านักเรียนจะเขียนให้เป็นพหุนามคือ15บวกด้วยอะไรครับอาจจะมีตัวแปรหรือไม่มีตัวแปรก็ได้นะครับใช่ไหม นะครับ15บวกด้วยนะครับ x y กำลังสองแบบนี้นะครับก็จะกลายเป็นพหุนามไปแล้วนะครับเพราะมันมีนิพจน์ตั้งแต่อะไรครับ นิพจน์ที่อยู่ในรูปของเอกนาม15เป็นเอกนาม x y กำลังสองก็เป็นเอกนามนะครับเขียนในรูปของการบวกนะครับตั้งแต่2เอกนามขึ้นไป นะฮะอันนี้ก็คือก็จะกลายเป็นพหุนามไปนะครับ ต่อไปนะครับ 3ab เป็นเอกนามถูกไหมครับนักเรียน 3ab ก็เป็นเอกนาม แต่ถ้าเราอยากจะให้เป็นพหุนาม นักเรียนจะทำไงต่อครับพหุนามก็สามารถเขียนต่อได้เป็นเลยครับ 3ab บวกด้วย 4a อย่างนี้เป็นต้นนะครับหรืออาจจะบวกต่อเป็นไงครับ 3b อย่างนี้เป็นต้นนะครับอันนี้ก็จะกลายเป็นเอกนามเป็นพหุนามนะครับ ต่อไปนะครับ 13xy 13x บวก 15y อันนี้ก็จะเป็นพหุนามถูกไหมครับนักเรียน มันก็จะเป็นพหุนามที่มีอะไรครับ ที่เขียนในรูปการบวก ที่เขียนในรูป ของการบวกนะครับ ของเอกนาม2เอกนามของเอกนาม2เอกนามคืออะไรบ้างครับ คือ 13x และอะไรครับ และ 15y เพราะว่าตัว 13x ก็เป็น เอกนาม ตัวที่1นะครับ 15y ก็เป็นเอกนามตัวที่2พวกที่2ถูกไหมครับนักเรียนดังนั้นนะครับ 13x บวก 15y ก็จะกลายเป็นพหุนามไปนะครับนะอันนี้นักเรียนน่าจะทำความเข้าใจได้ไม่น่าจะยากเท่าไหร่นะครับ หรือถ้าเป็น6เลยครับ 6a กำลัง2ลบด้วย 9a กำลัง2บวกด้วย 7a บวกด้วยอะไรครับบวกด้วย1มันก็จะกลายเป็นพหุนามที่เขียนอยู่ในรูปของการบวก กับบวกกันของเอกนามตั้งแต่4เอกนามคืออะไรบ้างครับเอกนาม4เอกนาม มันเป็นอะไรครับพหุนาม ที่เขียนในรูปการบวก ถูกนะครับที่เขียนในรูปการบวก ของเอกนาม4เอกนาม คือ เอกนามตัวแรกคือ 6a กำลัง2เอกนามตัวที่2คือลบ 9a กำลัง2เอกนามตัวที่3คือ 7a เอกนามตัวที่4ก็คือ1นั่นเองโอเคไหมครับ นะแต่นักเรียนจะสังเกตเห็นได้ว่าเอกนามตรงเนี้ยนักเรียนจะเห็นอะไรบ้างครับ จะเห็นเอกนามที่มันคล้ายกันอยู่2เอกนามคือ 6a กำลัง2ลบ 9a กำลัง2อันนี้ก็เรียกว่าอะไรครับครูจะขีดเส้นใต้เอาไว้ให้ ตัวนี้เรียกว่าเอกนามที่อะไรครับ ที่คล้ายกัน เอกนามที่คล้ายกัน ถ้ามันเป็นเอกนามที่คล้ายกันแบบนี้ นะครับ นักเรียนสามารถนำมาบวกนำมาลบกันได้นะครับเขาเรียกว่าเอกพหุนามที่เป็นนะครับผลสำเร็จ พหุนามที่เป็นผลสำเร็จคืออะไรเดี๋ยวครูจะเขียนให้ดู ก็คือ 6a กำลัง2ลบด้วย 9a กำลัง2บวกด้วย 7a บวกด้วย1แบบนี้นะครับมันก็จะเท่ากับอะไรครับ มันก็จะเท่ากับ 6 กับ 9 นี้มันเป็น 6a กำลัง2กับลบ 9a กำลัง2นี้เป็นเอกนามที่คล้ายกันถูกนะครับนักเรียนเมื่อมันเป็นเอกนามที่คล้ายกันมันสามารถนำมาบวกนำมาลบกันได้ก็เป็น6ลบด้วย9โอเคครับ a กำลัง2บวกด้วย 7a แล้วบวกด้วย1 6ลบ9เป็นเท่าไหร่ครับ6ลบ9เป็นลบ3ก็ได้ลบ 3a กำลัง2บวกด้วย 7a แล้วบวกด้วย1อย่างนี้เป็นต้นนะครับ นะ พหุนามตรงนี้ที่เราเขียนมาข้างล่างนี้จะเป็นคำตอบเขาเรียกว่าพหุนามที่เป็นผลสำเร็จนะครับเขาเรียกว่า พหุนามที่เป็นผลสำเร็จ เราสามารถนำมาบวกนำมาลบกันได้โอเคครับเรียง นะมันสามารถนำมาบวกนำมาลบกันได้นะครับ เพราะอันนี้มันเป็นเอกนามที่คล้ายกันนะครับคือ 6a กำลังสองกับลบ 9a กำลังสองโอเคครับ ทีนี้ถ้าดูในตอนต่อไปนะครับคุณครูจะขยับสไลด์ขึ้นไป นะครับ เอาละทีนี้ อีกเรื่องหนึ่งที่นักเรียนจะต้องทำความเข้าใจคือเรื่องอะไรครับดีกรีของพหุนาม ดีกรีของพหุนามตรงนี้ นักเรียนจะทำความเข้าใจอย่างไรความหมายเขาบอกว่าอะไรครับ ในกรณีที่ พหุนามมีพจน์บางพจน์คล้ายกันเราสามารถนำพจน์ที่คล้ายกันเหล่านี้นำมาบวกนำมาลบกันเข้าด้วยกันได้นะครับ เพื่อทำให้พหุนามนั้นอยู่ในรูปที่ไม่มีพจน์ที่คล้ายกันเลยเราเรียกนี้ว่าพหุนามที่เป็นผลสำเร็จ นะครับพหุนามในรูปของผลสำเร็จ และเรียกดีกรีสูงสุดของพจน์ของพหุนามในรูปของผลสำเร็จว่าดีกรีของพหุนาม เคยเรียนในเรื่องของดีกรีเอกนามมาแล้วเอกนามคืออะไรครับเราก็อะไรครับถ้า 6a กำลังสองดีกรีของมันก็คือ2ลบ 9a กำลังสองดีกรีของมันก็คือ2ถูกไหมครับ 7a ตัวเนี้ย a ยกกำลัง1ดีกรีของเอกนามก็เป็น1ตัวนี้1ก็มีดีกรีของเอกนามคืออะไรครับ ดีกรีของเอกนามคือ0ถูกนะครับ แต่ความหมายของดีกรีของพหุนามนั้นเราจะต้องทำให้พหุนามนั้นเป็นพหุนามในรูปของผลสำเร็จก่อนนะครับแล้วเราค่อยๆมาหากันอย่างเช่น ในเมื่อสักครู่นี้นะครับคำตอบของพหุนามเป็นอะไรครับลบ 3a กำลังสอง บวกด้วย 7a และบวกด้วย1ถูกไหมครับ ถ้าครูถามว่าดีกรีของพหุนามนี้ ในรูปของผลสำเร็จมีค่าเท่าไหร่นะครับนักเรียนก็ค่อยๆดูนะครับพจน์แรกมีค่าเป็น2ถูกไหมครับ พจน์ที่2มีดีกรีเท่ากับอะไรครับเท่ากับ1พจน์ที่3มีดีกรีเท่ากับ0ดังนั้นนะครับ ดีกรี ของพหุนามเอาผลรวมทั้งหมดมา มีค่าเท่ากับอะไรครับ2บวก1บวก0หรือเปล่าอันนี้ไม่ใช่นะครับนะไม่ได้ทำแบบนี้เราดูว่าพหุนาม ดีกรีของเอกนามตัวใดที่เป็นดีกรีสูงสุด ข้อนี้ก็จะได้คำตอบว่าดีกรีของพหุนามนี้มีค่าเป็นอะไรครับ3นั่นเอ้ยไม่ใช่3มีค่าเป็น2นั่นเอง เห็นครับ ทีนี้ดูต่อ เขียนนี้ดูก่อนนะครับ ถ้าหากนักเรียนไปเจอตัวนี้ครับลบ 5x กำลัง2 y z ลบ 5x กำลัง2 y z บวกด้วยเลยครับ 7x กำลัง2 y กำลัง2ขออภัยนะครับ ถ้าหากนักเรียนไปเจอลบ 5x กำลัง2 y z บวกด้วย 7x กำลัง2 y กำลัง2 z ลบด้วย 4x y z แบบเนี้ยนะครับมันเป็นพหุนามในรูปของผลสำเร็จนะครับนักเรียนจะสามารถที่จะหาดีกรีของพหุนามอย่างไรนะครับอย่างเช่นตรงเนี้ยนักเรียนก็ค่อยๆดูนะครับดีกรี ของพจน์ลบ 5x กำลัง2 y z คืออะไรครับมีค่าเท่ากับอะไร2บวก1บวก1 2บวก1เป็น3 3บวก1เป็น4นะครับคือ4ครับใช่ไหม ต่อไปดีกรีของพจน์ 7x กำลัง2 y กำลัง2 z ดีกรีของพจน์คือเท่าไหร่ครับ2บวก2เป็น4 4บวก1เป็น5ดีกรีของพจน์ตัวที่3ก็คือลบ 4x y z มันมีดีกรีเท่ากับไปครับ3นักเรียนสังเกตดูว่าพจน์ใดที่มีอะไรครับ ที่มีดีกรีสูงที่สุด นะครับก็จะกลายเป็น คำตอบของดีกรีของพหุนามนั้นๆดังนั้น ดีกรีของ พหุนาม ลบ 5x กำลัง2 y z บวกด้วย 7x กำลัง2 y กำลัง2 z ลบด้วย 4x y z มีค่าเท่ากับอะไรครับ มีค่าเท่ากับ 5 นั่นเองโอเคไหมครับ นะอันนี้คือวิธีการหาคำตอบได้ไม่ยากนะครับถ้าหากว่าในพจน์ใดๆที่เป็น ถ้าหากว่าในพหุนามใดๆ ในรูปของผลสำเร็จ ที่เป็นเอกนาม และไม่กล่าวถึงว่าดีกรีของเอกนามเป็นศูนย์ โอเคครับ ศูนย์เป็นพหุนามในรูปของผลสำเร็จที่เป็นเอกนาม ถูกไหมครับและไม่กล่าวถึงดีกรีของเอกนามศูนย์ดังนั้นเราก็จะไม่กล่าวดีกรีของพหุนามที่เป็นศูนย์เช่นกัน นะหากนักเรียนทำพหุนามในรูปของผลสำเร็จคำตอบออกมาเป็นศูนย์นักเรียนจะตอบว่าดีกรีของพหุนามเป็นศูนย์ได้ไหมคำตอบคือเราไม่กล่าวถึง โอเคครับไม่มีการนิยามตรงข้อนี้ก็จะข้ามไปนะครับ อย่างเช่น คุณครูเขียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนักเรียนจะเจอสิ่งที่โจทย์ให้ทำคือ จงเขียนพหุนามในรูปของผลสำเร็จและบอกดีกรีของพหุนามด้วยนะครับจากโจทย์เขาบอกว่าอะไรครับ 9x กำลัง 2y ลบด้วย 5xy กำลัง2บวกด้วย 7x กำลัง 2y ลบด้วย 3xy กำลัง2บวกด้วย4นะครับนักเรียนก็จัดพจน์ที่มันมีเอกนามที่คล้ายกันจัดกลุ่มอยู่ในวงเล็บที่1นะครับ วงเล็บที่2ก็เป็น กลุ่มที่มีเอกนามที่คล้ายกันนะครับและกลุ่มที่3ก็ไม่คล้ายกันก็เขียนแยกกลุ่มออกไป นะครับทีนี้นักเรียนก็บวกลบธรรมดา9บวก7เป็น16ได้ 16x กำลัง 2y ตัวนี้เป็นลบ5ลบอีก3ก็เป็นลบ8ก็ได้ลบ 8xy กำลัง2และบวกที่4ดังนั้นพหุนามในรูปของผลสำเร็จก็คือ 16x กำลัง 2y ลบด้วย 8xy กำลัง2บวกด้วย4ดีกรีของพหุนามนะครับดีกรีที่สูงที่สุดมีค่าเท่ากับ3ดูที่ตัวแปรเลขชี้กำลังมี2 y ไม่มีเลขชี้กำลังเขียนให้ เท่ากับ1นะครับเพราะ y ยกกำลัง1เราจะเขียนแค่ y 2บวก1ได้3ฉะนั้นดีกรีของพหุนามมีคำตอบเท่ากับ3นั่นเองนะครับ ทีนี้ดูต่อนะครับต่อไปไปดูโจทย์ข้อที่2นะครับ ดูโจทย์ในข้อที่2จากพหุนามต่อไปนี้ ลบ10 a กำลัง3 b กำลัง2บวกด้วย10 a กำลัง3 b กำลัง2บวกด้วย7 ab กำลัง2ลบด้วย9 ab กำลัง2บวกด้วย b กำลัง4บวกด้วยลบ5แบบนี้ จะทำอย่างไร นะครับเขียนวิธีทำเขียนโจทย์อีกครั้งหนึ่งนะครับจะได้ ลบ10 a กำลัง2 b กำลัง2บวกด้วย10 a กำลัง3 a กำลัง3 b กำลัง2ลบบวกด้วย10 a กำลัง3 b กำลัง2บวกด้วย7 ab กำลัง2ลบด้วย9 ab กำลัง2บวกด้วย b กำลัง4บวกด้วยลบ5มีค่าเท่ากับ สังเกตดูลบ10บวก10นะครับนักเรียนเห็นมันเป็นเอกนามคล้ายกันเพราะมีเลขชี้มาเหมือนกันจัดกลุ่มก่อนนักเรียนจะได้เห็นภาพนะครับ เนี่ย นักเรียนน่าจะทำได้ไม่น่าจะยากเกินไปนะครับจัดกลุ่มเข้าด้วยกันตัวที่มี พวกที่คล้ายกันนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็นักเรียนก็ดูง่ายๆลบ10บวก10ได้0เขียนอีกครั้งหนึ่งก็เป็น0 a กำลัง3 b กำลัง2บวกด้วย7 7ลบ9ครับ บวกด้วย7 7ลบ9ได้เท่าไหร่ครับ7ลบ9ได้ลบ2ลบ2 ab กำลัง2บวกด้วย b กำลัง4บวกด้วยลบ5เราเรียงเอกนามให้เอากำลังสูงสุดมาไว้ข้างหน้านะครับจะได้ b กำลัง4ถูกไหมครับ ลบด้วย2 ab กำลัง2แล้วก็บวกลบด้วย5ตอบได้ยังครับตอบได้ยังคำตอบคือ พหุนาม ในรูปผลสำเร็จ คือเท่าไหร่ครับ คือ b กำลัง4ลบด้วย 2ab กำลัง2แล้วลบด้วย5และก็ดีกรีของพหุนามตอบได้ไหม คืออะไรครับ คือ4เขียนไหมครับ เพราะตัวนี้มันเอามาบวกกัน1บวก2ก็เป็น3มันน้อยกว่า4ฉะนั้นตอบข้อนี้ว่ามีดีกรีของพหุนามเท่ากับ4นั่นเอง โอเคไหมครับ มันอาจจะซับซ้อนนิดนึงนะครับก็ขอให้นักเรียนใช้ความพยายามในการทำ นะครับข้อควรจำนะครับการเขียนพหุนามในรูปของผลสำเร็จควรจะเขียนดีกรี เรียงดีกรีของพหุนามจากมากไปหาน้อยเราจะเขียนดีกรีของพหุนามจากมากไปหาน้อย แล้วศูนย์เป็นพหุนามในรูปของผลสำเร็จที่เป็นเอกนามและไม่กล่าวถึงดีกรีของเอกนามเท่ากับศูนย์ ดังนั้นเราจึงไม่กล่าวดีกรีของพหุนาม เป็นศูนย์เช่นกันนะครับเราจะไม่กล่าวถึงนะครับอันนี้คือให้นักเรียนได้ดำเนินการทำนะครับ โอเค วันนี้นะครับคุณครูสอนในเรื่องของ พหุนามนะครับแล้วนักเรียนสามารถที่จะบวก ลบพหุนามในรูปของผลสำเร็จได้นะครับนะเดี๋ยว ในครั้งต่อไปนะครับคุณครูก็จะได้นำเสนอให้นักเรียนนั้นได้เลยครับ ได้ดำเนินการบวกและลบพหุนามต่อไปนะครับนะสำหรับวันนี้นะครับนักเรียนได้ ความรู้แล้วก็ได้ความเข้าใจนะครับนะ ไปบ้างไม่มากก็น้อยนะครับนะขอให้นักเรียนสร้างใช้ความพยายามในการทำแบบฝึกหัดที่4นะครับนะให้เรียบร้อยนะครับเมื่อกลับมาที่ชั้นเรียน นะครับที่โรงเรียนพานทองก็จะได้ ดำเนินการส่งงานให้ครบนะครับตามที่ครูมอบหมายไปนะครับ โอกาสนี้นะครับก็ต้องขอให้นักเรียนนั้นได้เลยครับ ได้ทบทวนนะครับนะในเรื่องที่คุณครูได้สอนไปแล้วนะครับนะแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ